สวัสดีครับท่านสมาชิกในประเทศและต่างประเทศนะครับ วันนี้มาตามสัญญานะครับ เมื่อวานก็ให้หลักสิบไปแล้วนะครับ วันนี้ ว่าจะลงเมื่อวานแต่ยุ่งๆนะครับนะยุ่งๆอยู่ก็เลย ให้วันนี้นะครับพรุ่งนี้ก็สรุปแล้วนะครับพรุ่งนี้มะรืนนี้ก็ หวยออกนะครับ มาตามสัญญาครับ3ตัวมา1ตัวหลักหน่วย บนนะครับ3ตัวมา1ตัวนะครับ ตั้งแต่งวดนี้มาครับ926มาครับมา2หลักหน่วยนะ วันนี้147มา4 147มา1นะครับนะ อันนี้ตัวเด่นอันนี้ตัวออกนะครับนะ703มา3 703อีกมา3นะครับงวดนี้925มา9หลักหน่วย3ตัวมา1ตัวครับ692มา9นะครับ แล้วก็703มา00มา0นะครับงวดนี้470ก็มา7นะครับ147ก็มา4 036มา3 470มา7 703มา7 258มา8นะครับ692มา9ออก309นะครับ258มา2นะครับออก52งวดที่แล้ว925 258ก็มา2ตัว925มา2ตัวงวดนี้925มา2ตัวนะครับนะก็มา2งวดนี้369ชอบเจ้าไหนครับ369นะ369ปักหลักหน่วยนะครับ369ปักหน่วยบนนะครับนะ บน จดไว้เลยนะครับ369นะหลัก10ก็ให้ไปแล้วครับนะ หลัก10หลัก10เลขแม่นจากกทมครับเลขด่วนจากกทมให้ไปแล้วนะครับเมื่อวานนี้ครับให้ไปแล้ว5กับ0นะครับหลัก10นะถ้าไม่หลุด ถ้าหลุดไปหลักอื่นก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับบางทีหลักทำย้อนหลังเข้าทุกงวดเวลาเอาจริงๆมันก็บางทีมันก็ไปหลักอื่นได้เหมือนกันนะครับนะ หวยทุกวันนี้ จดไว้เลยครับนะหลัก จดไว้เลยครับ หลักหน่วยนะถ้ามาชนในนี้ไอ้นี่ที่ก็ให้แจกสูตรไปแล้ว นะครับไอ้นี้ก็ให้แจกอันนี้มา2ตัว6ตัวมา2ตัวนะครับนะ นี่62มา2ตัวเลย42อันนี้ก็ให้ไปแล้วนะมาทวนให้ดูอีกทีนะครับออก44เบิ้ลก็เบิ้ลอยู่ในนี้ครับออก21งวดนี้43งวดนี้63งวดนี้09งวดนี้79งวดนี้00นะครับงวดนี้77งวดนี้ออก94งวดนี้ออก63งวดนี้ออก87ไอ้นี้ออก27งวดนี้ออก88งวดนี้ออก09อันนี้52งวดที่แล้วก็ออก92ก็ถูกนะครับงวดใหม่นี้มันตกตัวนี้ท่านจะมาชิก เนี่ย6 7 8 1 2 3มา2ตัว นะครับ6 7 8 1 2 3มา2ตัวสูตรก็ให้ไปแล้วนะ สูตรตัวนี้ให้ไปแล้วนะครับนะ สูตรนี้ไอ้สูตรตัวนี้3ตัวมา1ตัวนี้ อาจารย์ส่งให้อาจารย์แนะนำส่งให้แต่ตัวเลขก่อนเดี๋ยวสูตรมาทีหลังถ้าได้สูตรเดี๋ยวจะลงให้นะครับนะสูตรนี้นะครับ3ตัวมา1ตัวแต่เขาส่งตัวเลขมาให้ก่อนเลยมาลงรีบมาลงให้ท่านสมาชิกนะครับนะรีบมาส่งให้สมาชิกก่อนเลยถ้าได้สูตรมาเดี๋ยวจะให้นะครับนะ ขั้นแรกก็คือให้ห้อง VIP ก่อนครับเพราะห้อง VIP นี่รายปีเขาเสียรายปีนะครับต้องให้เขาก่อนสูตรนี้ครับ3ตัวมา1ตัวใครอยากอยู่ห้องให้รายปีนะครับครึ่งปีจ่ายครึ่งเดียวนะครับนะครึ่งปีแล้วครับเพราะปีรายปีนี้ปีหนึ่งจะเปิดรับสมัครครึ่ง ครั้งหนึ่งนะครับครั้งหนึ่ง นะครับนะรายปีใครสมัครรายปีปีละครั้งนะครับจะได้หนังสือฟรี1เล่มรายปีนะเพราะรายปีนะครับนะเฉพาะรายปี เดือนธันวารีบจองเลยครับเพราะปีนี้ถ้าใครจองช้าก็อดนะครับเหมือนซื้อหนังสือนี่เกลี้ยงหมดแล้วไม่มีเหลือนะครับนะไม่มีเหลือแล้วนะครับจองไว้แต่เดือนธันวาต้นเดือนธันวาท่านรีบจองเลยนะครับรายปีเราจะรับแต่รายปีนะครับรายเดือนไม่รับแล้วนะ รายเดือน มันยุ่งยากนะครับนะบางคนก็สงสารเขานะครับนะ รายเดือนนะครับถ้ารายเดือนต้อง อุดหนุนหนังสือแค่นั้นนะครับจะได้เข้าห้อง VIP นะครับจะมีหนังสือออกใครซื้อหนังสือจะเข้าห้อง VIP นะครับนะ รายเดือนนะ ครับไม่มีรายเดือนนะครับให้หนังสือไปเลยนะครับนะ ใครอุดหนุนหนังสือจะให้ห้อง VIP เลยนะครับนะถ้ารายปีนี้ จะเป็นพิเศษนะครับสายด่วนได้ตลอดปีงวดแล้วสายด่วนเข้านะครับให้82กับ92เข้า92นะครับสายด่วนงวดนี้ ติดตามให้ดีนะครับสายด่วนนะ ถ้ามาชนกับสูตรนี้ ไอ้นี้หลักหน่วยนะครับ หลักหน่วย369ของอาจารย์นิรนามนี่ครับ แล้วก็ไอ้นี้สูตรให้เมื่อกี้ไปแล้วนะครับ6ตัวมา2ตัวไม่มี6ไม่มี9นะครับเหลือ3กับ6นะครับถ้าตัวนี้เข้าเหลือ3กับ6หลักหน่วยนะครับเราก็เอา3หลัก6หลักหน่วยไอ้ที่เหลือเนี่ยตั้งไว้หลัก10นะครับท่านจะไปคลิกนะเข้าใจแต่นี้ มันก็จะได้6ชุดเอง6ชุดตรงๆเลยนะครับนะ6ชุด6ชุดนะครับนะถ้าเอา3ก็ เดี๋ยวจะยิงให้ดูนะครับว่ายิงยังไงอาจารย์นี่ครับ เดี๋ยวยิงให้ดูนะ1กรกฎาคมนะครับ กรกฎาคม68นะครับนะ เอา1 2 3นะครับ1 2 3 6 7 8หลัก10นะครับ1 2 3 6 7 8หลัก10นะตั้งลงมาอย่างนี้ หลักหน่วยเมื่อกี้ชนได้3กับ6เราก็วางอย่างนี้3กับ6หลักหน่วยนะครับ3กับ6 3 กับ 6 หลักหน่วยนะครับเนี่ย3 กับ 6 หลักหน่วยนะครับนี่ แค่นี้เองนะครับนะ1 12 ชุดพูดโทษทีนะครับมันเป็น2ชุดมัน12ชุดตรงๆไม่ต้องกลับนะครับถ้าหลักหน่วยแม่นนะครับยังเข้าถ้าหลักหน่วยตัวนี้ยังเดินนะครับนี่ยังเดินนี่หลักหน่วยตัวนี้ยังเดินต่อนะครับถ้าเดินต่อนี่ มาชนไอ้ซูนี้ มันจะเหลือ3 กับ 6พอ3 กับ 6เรายิงมันจะได้แค่นี้เองท่านจะไปยิง1 3 2 3 3 3 6 3หวยต้องมีเลขคู่นะงวดนี้10หน่วยต้องมีเลขคู่นะครับนะ ไอ้ที่ไม่ติด เลขคู่เราก็เบาได้อย่าง12หางนี้เราคัดได้นะครับนะเพราะคนทุนน้อย ให้เล็งชุดนี้ ให้เล็งชุดนี้ให้เล็งชุดนี้ ให้เล็งไอ้นี้ได้หมดเลยเพราะหวยต้องมีคู่ไง10หน่วย อย่างนี้ได้หมดเลยครับนี่ได้หมดเลยนะครับนะ อันนี้เบา ไอ้พวกนี้เบาเลยนะ ตัวนี้เบา นะครับนะ มันมีเคลียร์10หน่วยอยู่ท่านจะมี8 1 4 8 1 4 6ที่มีเคลียร์ดูครับบังคับ10หน่วยนะตัวนี้บังคับ10หน่วย8 1 4 6นี้8 1 4 6นี่อันนี้เบาเลยนะครับนี่เบาเลย8 1 4อันนี้เคลียร์ไม่ได้ เคลียร์ไม่ได้นะครับนะ มันจะเหลือชุดนี้1 2 3 4 5 6 7 8 8ชุด8ชุดนะครับ8ชุดนะ8ชุดเดี๋ยวสรุป3ตัวจะให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นก็คำเตือนเช่นเคยครับ ผมนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับช่องนี้จัดขึ้นมาเป็นแนวทางไว้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเราไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นและขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องบุญมีนาทีทองกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามไว้นะครับท่านจะไม่ผิดหวังนะครับนะ ไปซื้อ N3 ได้นะครับนะเดี๋ยว3ตัวนี้นะครับ3ตัวนี้ ระหว่าง8 1 4มา1ตัว นะครับ8 1 3 4 5มา1ตัวนะครับนะนี่ที่เลขเคลียร์นะครับนะ5 6 7มา1ตัวถ้าทุกสูตรไม่ผิดมันจะเป็นอย่างนี้ท่านจะไปคลิก แล้วก็925นะครับนะ925มา1ตัวนี่เคลียร์3ตัวนะครับ10หน่วยมาแค่นี้แล้วนะครับนะ ไอสูตรมาตรฐานเดี๋ยวจะลงให้ดูนะครับไอสูตรที่ว่ายังไม่เคยเปิดเดินมา35งวดนะครับ หลักร้อย นะครับ 6 7 8 9 0หลัก10อันนี้สูตรมาตรฐานนะครับนี้จะลงให้ดูนะครับนะ1 3 6 7 8 9 0ชนหมดเลยหลักหน่วยชน3 6หมดเลยถ้าหลัก10ถ้าหลัก10นะครับ หลัก10มี1มี2มี3ไม่มีตัวนี้ตัดได้เลยครับนะตัวนี้เบาได้นี่คือตานี่คือเบานะครับ6 6ได้7 6นี่เบาได้นะครับเบาได้มันจะเหลือหวยอยู่16นะครับนะที่เด่นที่สุดก็คือ63 83 16 16นะครับ16แล้วก็66และ86เหลือแค่นี้เองท่านจะมีเหลือ5 8 8 6 3 8 3 1 6 6 6แล้วก็86เหลือหวยแค่นี้เอง เหลือหวยถ้าหวยหลักหน่วยไม่ผิดนะครับมันจะเน้น แค่5ชุดครับ8 6 6 6 1 6 8 3 6 3นะครับเอาอะไรยัดดีก็ท่านจะไม่รู้ไหม5กับ9 9 2 5มา1ตัวยัดเลย ยัดข้างหน้าเลยนะครับยัดข้างหน้าเลยนี่นะครับอันนี้ตัวเคลียร์เดี๋ยวงงอีกว่าเรียกอะไรนี่นะครับ ให้ชัดๆไปเลยนะครับชัดๆไปเลยนะท่านจะพลิกนะชัดๆเลย63บนนะครับบน นะนี่เคลียร์แบบมาตรฐานแล้วนะ83นะครับ16นะครับ6 6นะครับ แล้วก็86นะครับนี่ เคลียร์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับนะ ถ้าหลักหน่วยไม่หลุดนะครับถ้าอันนี้9ไม่มีนะครับถ้าไม่มีนี่มีแค่นี้เองนะครับ63 83 16 66และ86ระวัง <laughs> อย่างนี้คนจะมองข้ามนะไม่ มันไม่แน่ดอกนายนะครับตัวนี้มาได้นะครับ มันมาได้นะครับมาได้นี่66นะครับนะนี่66นี่คือจากสูตรนะครับการคาดคะเน ล่วงหน้าผิด ก็ขออภัยถูกก็ดีใจนะครับท่านจะไม่คิดอันนี้การคือการคาดคะเนคาดเดาล่วงหน้าชอบก็เอาไม่ชอบก็ผ่านแค่นั้นเองนะครับ หลักหน่วยงวดนี้ที่มาตามสัญญาคือ369นะครับนะหลักสิบให้ไปก่อนหน้านั้นมัน5กับ0มันไม่มีเลยสูตรนี้นี่นะครับไม่รู้ว่าสูตรไหนจะผิดนะ แต่สูตรนี้ไม่มี5กับ0ไอ้ที่ สายลับหลักสิบสายลับกทมนั่นนะเป็น5กับ0ในนี้มันไม่มีเลย นะครับไม่รู้ว่าตัวไหนจะผิดนะ นะครับนี่เราไม่รู้ว่าสูตรไหนจะผิดไอ้ถ้ากทมไม่ผิดมันจะเป็นเอา5กับ0มายิงนิดก็ได้ มายิงตัวนี้ก็ได้ มาตรงกับหวยพี่ชายอาจารย์พอดีด้วยนะเอา5กับ0มายิงนี่ก็ได้03 06 09 53 56 59นะมี56ด้วยนะครับนะนี่ เรา ถ้าสูตรนี้ผิดนะ เผื่อสูตรนี้ไปหน่วยอย่างเดียวนะครับนะ เราการไว้เผื่อไอ้หลักสิบแข็งของกทมเขาว่า5กับ0นะเดินยาวเลยนะ เดินยาวด้วยนะ5กับ0นะครับนะ5กับ0เนี่ยเดินยาวมาก หลักสิบกทมนะครับเลขหลักสิบกทมเดินยาวมากนะครับ เดินขั้นเทพไวเลยว่างานนี้ นี่เดินยาวเลยนะครับใครเข้ามาใหม่นี่ตั้งแต่นี่นิ้วเลยเดิน593มานี่หลักสิบ2ตัวมาตัวนะครับเดินยาวเลย นะครับ20กว่างวดนะครับกี่งวดเดียวนับให้ดูนะครับนี่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26งวดติดนะครับงวดนี้มันได้9กับ0เอ้ย5กับ0นะครับ มันเรื่องขัดกันไหมนี่ถ้าตัวนี้หลักหน่วย ไม่ผิดมันจะเป็นอย่างนี้ งวดที่แล้ว4กับ9ยิง9 2 5 4 9 4 2 4 5 9 2 9 9 9 5งวดที่แล้วมันจะได้6ชุดตรงๆไม่ต้องกลับงวดนี้ก็ได้6ชุดถ้าท่านชอบแนวนี้ก็ลองไปยิงดูนะครับนะ03 06 09 53 56 59นะครับนะนี่ถ้าชอบแนวนี้นะ เผื่อไอ้นี่ ไม่มา2ตัวถ้ามา2ตัวปุ๊บบอกเลย0ไอ้5กับ0นี่ผิดนะครับ นะหรือไอ้ตัวนี้จะผิดหรือจะไปหน่วย นี่แหละมันวัดกันแล้วนะครับนะนี่มาชี้แจงให้ดูไม่ใช่หวยออกแล้วมาแม่นหลังออกไม่ใช่นี่ชี้แจงให้ท่านดูแล้วนะครับมันเป็น2แนวนะครับมันเป็น2แนวเลย แนวนี้ก็ยังไม่ผิด อันนี้ เลขลับจากหลักสิบจากกทมนะสูตรนี้นะครับนะเข้ามาแล้ว20กว่างวดนะครับ ไอ้ตัวนี้หวยสด คำนวณสด6ตัวมา2ตัวมันก็เดินมาตั้งแต่692มาอันนี้เดินสั้นนะครับนะ มันก็หลักสูตรก็ให้ไปแล้วนี่ไงสูตรก็ให้ไปแล้ว6ตัวมา2ตัวนะครับแคปหน้าจอเลยแคปเลยไปทำดูว่าจริงไหมว่ามา2ตัวจริงไหมเราหลอกกันไม่ได้ครับนี่ทำย้อนหลังดูนะครับแต่อนาคตไม่มีใครรู้ย้อนหลังมันทำเข้าทุกงวดทุกสำนักนะ อนาคตไม่มีใครรู้หรอกแต่ท่านจะชอบ ตัวแบบนี้ถ้าแบบนี้จะได้น้อยหน่อย6ชุด03 05 06เอ้ย03 06 9 5 3 5 6 5 9นะครับ หรือชอบแบบนี้นะครับ ลองดูนะครับนะนี่ เราวิเคราะห์เจาะลึกให้ท่านแล้ว ขอให้โชคดีมีชัย สวัสดีครับ